สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัวนี้เลยเป็น วาตาพาชิเมล่อนโซดานะคะ ก็จะเป็นสายไหมแบบที่มันจะมี เม็ดที่กินเข้าไปแล้วมันจะไปแบบ ระเบิดในปากอะก็แบบพอแปะ จะมีเสียงแปะแปะระเบิดในปากนะคะ นี่เลย มีสองรสนะคะ จะเป็นรสเมลอนแล้วก็รสองุ่น นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ รีวิวรสองุ่นนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นรสเมลอนนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ ถ้าใครอยากให้เรารับมาขายก็บอกได้นะคะ ราคาไม่แพงหรอกนะคะ อันนี้ด้านหลังก็จะมีแบบ เป็นการ์ตูนนะคะ ให้เราแบบอ่านได้ แต่ว่าเราอ่านไม่ออกอะ นี่นะคะ แต่ละห่อมันจะมีการ์ตูนที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่า จะมีไอ้ตัวสีเขียวๆนี้อยู่ด้วย เสมอ ถ้าเป็นรสองุ่นก็น่าจะเป็นตัวสีม่วงแหละ นี่นะคะ วันนี้เราก็จะมากินให้ดูกันเลย นี่นะคะ เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว จริงๆไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้ มันมีรอยปะมาให้แล้ว นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ เนื้อสายไหมนะคะ หอมมาก หอมกลิ่นเมลอนมากๆเลยนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่นะคะ อร่อยมากๆเลย นี่นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่า นะคะระเบิดแล้ว อร่อยมากๆเลย นี่นะคะ ถ้าอยากให้รับมาขายก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ห่อละ35 บาทเท่านั้น อร่อยมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย